สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังรายการวิริโยมีเรื่องเล่าทุกท่าน วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่า ในป่าดงพงพีของเมืองไทย มานำเสนออีกแล้วนะครับ เรื่องเสือสมิงเมืองลับแล ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังได้เลยครับ แสงอาทิตย์อ่อนๆสาดส่องลงมาบนใบไม้เขียวขจี พรานศิลป์และพรานคง สองเพื่อนซี ที่เติบโตมากับป่าดงดิบ กำลังเดินลึกเข้าไปในผืนป่าอันเงียบสงัด เพื่อตามล่าหมูป่าตัวใหญ่ ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมาหลายวัน วันนี้พวกเรา ต้องได้หมูป่าตัวนั้นให้ได้นะพรานศิลป์ พรานคงเอ่ยขึ้น พร้อมกับกวาดสายตามองไปรอบๆเออ มั่นใจได้เลยพรานคง พรานศิลป์ตอบรับด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ก่อนจะยกปืนลูกซองเก่าๆ ที่ติดตัวมาด้วย มาตรวจสอบอีกครั้ง พวกเขาเดินลัดเลาะไปตามทางด่านเล็กๆผ่านดงไผ่ และพุ่มไม้อันหนาทึบ จนมาถึงลานโล่งกว้าง ที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่ามากมาย แต่ในตอนนี้กลับเงียบเชียบผิดปกติอย่างเหลือเชื่อ ทำไมป่าแถบนี้ มันเงียบผิดปกติไปนะพรานคง พรานศิลป์เอ่ยขึ้นด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ อาจจะไม่มีสัตว์ป่าออกมาตอนกลางวันก็ได้มั้งพรานศิลป์ พรานคง พยายามปลอบใจเพื่อน ทั้งสองตัดสินใจพักเหนื่อยชั่วคราว ริมลำธารน้ำใสแห่งหนึ่ง เพื่อรอให้ถึงเวลากลางคืนจึงจะเริ่มออกล่า พวกเขา จุดไฟกองใหญ่เพื่อไล่ยุง และสัตว์ร้ายต่างๆที่จะเข้ามารบกวน เมื่อดวงดาวเริ่มพร่างพราวเต็มท้องฟ้า พรานศิลป์และพรานคง ก็เตรียมอาวุธปืนลูกซองคู่ใจ พร้อมออกเดินทาง พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าทึบ ด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่ทันใดนั่นเอง ดวงไฟสีแดงสลัวก็ปรากฏขึ้นกลางป่า ทำให้ทั้งสองหยุดชะงัก และมองตามไปด้วยความสงสัย ดวงไฟนั้นเคลื่อนไหวอย่างช้าๆเหมือนมีสิ่งมีชีวิตกำลังเดินอยู่ นั่นมันอะไรกันนะพรานศิลป์ พรานคงเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พรานศิลป์ยกปืนขึ้นเล็งไปยังจุดที่เห็นแสงไฟ ก่อนจะกระซิบให้พรานคงตามมาอย่างเงียบๆพวกเขาค่อยๆเดินย่องเข้าไปใกล้แสงไฟมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเห็นภาพตรงหน้าชัดเจน แสงไฟนั้น มาจากดวงตาสีแดงก่ำของสัตว์ตัวใหญ่ ที่กำลังยืนอยู่กลางทางด่านเส้นนั้น มันมีรูปร่างคล้ายเสือโคร่ง แต่ดูใหญ่โตมากกว่า และมีดวงตาที่เปล่งประกายด้วยความโกรธแค้น พรานศิลป์และพรานคง ต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น พวกเขาไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดแบบนี้มาก่อน เสียงหัวใจของทั้งคู่เต้นระรัวด้วยความหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกัน ก็รู้สึกตื่นเต้นกับการผจญภัยในครั้งนี้ พรานศิลป์และพรานคง ต่างจ้องมองสัตว์ประหลาดตรงหน้าด้วยความหวาดกลัว ปนความตื่นเต้น ดวงตาสีแดงก่ำของมัน เปล่งประกายวาว ราวกับเปลวเพลิงในความมืด ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ทุกย่างก้าวของมัน ทำให้ทั้งสองรู้สึกถึงอันตราย ที่กำลังคืบคลานเข้ามา พรานศิลป์รีบกระซิบให้พรานคงเตรียมตัวพร้อมกับยกปืนขึ้นเล็งไปยังเป้าหมายตรงหน้า แต่ก่อนที่เขาจะทันได้ยิง สัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ร้องคำรามออกมาเสียงดังสนั่น ทำให้ใบไม้และกิ่งไม้ไหวสั่นสะเทือนไปทั่ว พรานคงใจสั่น กลัวจนแทบขยับตัวไม่ได้ แต่พรานศิลป์ยังคงตั้งสติเอาไว้ได้ เขาพยายามควบคุมลมหายใจให้เป็นปกติ ก่อนจะเล็งปืนไปที่หัวใจของสัตว์ประหลาด แล้วกดไกปืนทันที เสียงปืนดังกึกก้องไปทั่วพงไพร ลูกกระสุนพุ่งแหวกอากาศไปยังเป้าหมาย แต่กลับทะลุผ่านสัตว์ตัวประหลาดตัวนั้นไปอย่างง่ายดาย ราวกับว่ามันไม่มีเนื้อและเลือด เหมือนกับวิญญาณที่ไม่มีตัวตนก็ไม่ปาน สัตว์ประหลาดคำรามออกมาอีกครั้ง คราวนี้เสียงดังกว่าเดิม มันกระโจนเข้าใส่พรานศิลป์และพรานคงอย่างรวดเร็ว พรานคงตกใจจนวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง แต่พรานศิลป์ยังคงยืนหยัดอยู่ที่เดิม เขาพยายามหลบหลีกการโจมตีของสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้ เกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกัน ในขณะที่กำลังต่อสู้กันอยู่นั่นเอง พรานศิลป์ก็สังเกตเห็นว่า สัตว์ประหลาดตัวนี้มีจุดอ่อนอยู่ที่คอ เขาจึงตัดสินใจใช้มีดที่ติดตัวมาด้วย แทงเข้าไปที่คอของมันด้วยความหวังสุดท้าย ว่ามันจะต้องสยบมันได้แน่ เสียงคำรามของสัตว์ประหลาดดังขึ้นอย่างเจ็บปวดทรมาน มันพยายามจะสลัดพรานศิลป์ออก แต่พรานศิลป์ก็ไม่ปล่อยมันออกจากตัว เขาใช้แรงทั้งหมดที่มี ดันมีดเข้าไปให้ลึกที่สุด สัตว์ประหลาดดิ้นรนอยู่อีกสักพัก ก่อนจะทรุดตัวลงกับพื้น พรานศิลป์และพรานคง ต่างถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก พวกเขาสามารถจัดการกับสัตว์ประหลาดตัวนั้นลงได้ เมื่อความหวาดกลัวได้สงบลง พรานศิลป์และพรานคง ก็รีบเข้าไปดูสัตว์ประหลาดอย่างละเอียดถี่ถ้วน พวกเขาพบว่ามันมีรอยแผลเป็นเก่าๆอยู่หลายแห่ง และมีอาวุธโบราณติดอยู่ที่ตัวมันด้วย สัตว์ประหลาดตัวนี้ ดูไปดูมา มันก็คล้ายๆเสือสมิงในตำนานเหมือนกันเลยนะพรานคง พรานศิลป์เอ่ยขึ้นด้วยความสงสัย มันอาจจะเป็นภูตผีปีศาจก็ได้นะพรานศิลป์ ทั้งสองเก็บอาวุธของมันเอาไว้เป็นหลักฐาน ก่อนจะตัดสินใจเดินทางกลับเข้าหมู่บ้าน พรานศิลป์และพรานคง แบกศพของสัตว์ประหลาดตัวนี้ที่มีรูปลักษณะคล้ายเสือสมิงในตำนาน กลับมายังหมู่บ้านดอนฟ้าผ่า ทุกคนต่างตกตะลึง เมื่อเห็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ขนาดนี้ พวกเขาไม่เคยเห็นสิ่งนี้ที่ใดมาก่อนเลย พอมาถึงผู้ใหญ่กร ผู้ใหญ่บ้าน ที่รอบรู้เรื่องราวมากมาย ก็รู้สึกประหลาดใจไม่ใช่น้อย นี่มันอะไรกัน พรานศิลป์พรานคง ผู้ใหญ่กร เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผู้ใหญ่ แต่ผมว่า มันมีรูปร่างคล้ายๆเสือสมิงในตำนาน ที่คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าขานกันนะ ตาเฒ่าบุญล้อม หมอผีประจำหมู่บ้านเดินเข้ามา ตรวจสอบศพของสัตว์ประหลาดตัวนั้นอย่างละเอียด เขาใช้เวลาอยู่ไม่นานก่อนจะเอ่ยถาม นี่มันเสือสมิงนี่นา คำพูดของตาเฒ่าบุญล้อมทำให้ทุกคนในหมู่บ้านต่างตื่นกลัว เสือสมิงเป็นสัตว์ในตำนาน ที่มีพลังอำนาจมากมาย เป็นที่กล่าวขานกันว่า มันสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ และมักจะออกทำร้ายผู้คนในยามค่ำคืน หลอกล่อผู้คนเอาไปกินเป็นอาหารของมัน แต่เสือสมิง มันเป็นแค่ตำนานนี่นาพ่อเฒ่า พรานคงเอ่ยขึ้นด้วยความสงสัย ตำนาน ก็อาจจะกลายเป็นความจริงก็ได้นะพรานคง เสือสมิงตัวนี้ คงจะอาศัยอยู่ในป่าลึกแถบนี้มานานแล้ว และอาจจะออกมาทำร้ายผู้คนเป็นครั้งคราว พรานศิลป์และพรานคง ต่างรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า จะได้พบกับสัตว์ในตำนานด้วยตาของตัวเองแบบนี้ ในขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น ก็มีชาวบ้านคนหนึ่ง วิ่งมาบอกว่า มีคนหายตัวไปอีกคนแล้ว ทุกคนต่างตกใจและหวาดกลัว พวกเขา เริ่มเชื่อว่า เสือสมิงมันอาจจะคงหลงเหลืออยู่ในป่านี้อีกเป็นแน่ บรรยากาศในหมู่บ้านดอนฟ้าผ่า เต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกคนต่างหวาดกลัวกับเสือสมิงตัวนี้ ที่คอยหลอกหลอน ความมืดมิดของป่าใหญ่ ดูเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนต่างหวาดระแวง ระวังตัว และไม่กล้าออกจากบ้านในยามค่ำคืน พรานศิลป์และพรานคง พร้อมด้วยชาวบ้านอีก 2-3 คน ตัดสินใจออกตามหาคนที่หายตัวไปในป่าลึก พวกเขาพกพาอาวุธครบมือ และจุดไฟคบเพลิง เพื่อให้แสงสว่างนำทาง แต่แสงไฟกลับยิ่งทำให้ความมืดมิดรอบตัวดูน่ากลัวมากขึ้นไปอีก เมื่อลึกเข้าไปในป่า เสียงใบไม้ไหว และเสียงสัตว์ร้องดังก้องกังวานไปทั่ว ทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุกชัน พรานศิลป์นำทีมเดินหน้าไปอย่างระมัดระวัง สายตาของเขาสอดสายไปมารอบๆ เพื่อค้นหาเบาะแสใดๆ ที่อาจจะนำไปสู่การพบเจอของผู้ที่สูญหายก็เป็นได้ ระวังตัวด้วยนะทุกคน พรานศิลป์เอ่ยขึ้น ผมว่าเรากลับกันเถอะ หนึ่งในชาวบ้านเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว ยังไม่เจอคนหายเลย เราต้องหาให้เจอ ไม่เช่นนั้น เขาอาจจะไม่มีชีวิตรอดไปก็ได้ พวกเขา เดินต่อไปสักพักใหญ่ จนกระทั่งมาถึงลานโล่งกว้างกลางป่า บนพื้นดิน มีร่องรอยการต่อสู้ให้เห็นอย่างชัดเจน มีรอยเท้าขนาดใหญ่ และรอยเลือดกระจายอยู่ทั่วบริเวณ นี่มันรอยเท้าของเสือชัดๆ รอยเท้ามันใหญ่มากเลยนะพรานคง พรานศิลป์เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แล้วคนที่หายตัวไปล่ะ อยู่ที่ไหนกันตอนนี้ ทุกคนต่างเงียบกริบ พวกเขารู้ดีว่าอันตราย กำลังคืบคลานเข้ามาไกล อย่างน้อยต้องรีบหาคนที่หายตัวไปให้เจอ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ทันใดนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือมาจากทิศทางหนึ่ง ทุกคนรีบวิ่งตามเสียงไปอย่างรวดเร็ว พอไปถึงต้นเสียง เห็นร่างของคนที่หายตัวไป กำลังถูกมัดติดอยู่กับต้นไม้ใหญ่ และมีเสือโคร่งตัวใหญ่ กำลังเดินวนเวียนไปมาอยู่ใกล้ๆ พรานศิลป์และพรานคงไม่รอช้า พวกเขายิงปืนใส่เสือโคร่งตัวนั้นทันที แต่เสือร้ายก็สามารถหลบกระสุนได้อย่างง่ายดาย มันกระโจนเข้าใส่พรานศิลป์และพรานคงด้วยความรวดเร็ว เสียงคำรามของเสือร้ายดังกึกก้องไปทั่วป่า ดวงตาสีแดงก่ำของมันเปล่งประกาย แยกเขี้ยวคำรามด้วยความโกรธแค้น มันกระโจนเข้าใส่พรานศิลป์และพรานคงอย่างรวดเร็ว พรานศิลป์หลบหลีกได้ทันควัน แต่พรานคงกลับถูกเสือโคร่งตะปบเข้าที่แขนจนได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน พรานคง พรานศิลป์ร้องเรียกเพื่อนด้วยความเป็นห่วง พรานคงกัดฟันกลั้นความเจ็บปวด เขาหันไปยิงปืนใส่เสือโคร่งอีกครั้ง แต่กระสุนที่พุ่งออกไปอย่างรวดเร็วใส่ร่างของมัน กลับถูกมันหลบหลีกไปอย่างง่ายดาย เจ้าเสือร้ายไม่ยอมปล่อยให้พรานคงรอดพ้นไปได้ มันกระโจนเข้าใส่ซ้ำอีกครั้ง ในขณะเดียวกัน พรานศิลป์รีบวิ่งเข้าไปช่วยพรานคง เขาใช้มีดฟันเข้าใส่ขาของเสือโคร่งตัวนั้น แต่คมมีดกลับทิ่มลงไปในเนื้อของต้นไม้ต้นตะแบกใหญ่ที่ยืนต้นอยู่ตรงนั้น เสือโคร่งคำรามอย่างท้าทาย มันหันไปมองพรานคง ที่กำลังนอนเจ็บอยู่กับพื้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม อย่า อย่าทำอะไรเพื่อนของข้านะ พรานศิลป์ตะโกนลั่น พรานศิลป์ตัดสินใจใช้ไม้ตาย เขาหยิบธนูอาคม ที่ตาเฒ่าบุญล้อมให้มา เล็งยิงไปที่ดวงตาของเสือสมิงทันที ขอให้ลูกธนูนี้ จัดการกับเจ้าเสือร้ายตัวนี้ให้ได้ทีเถอะ พรานศิลป์ภาวนาในใจ พรานศิลป์ปล่อยลูกดอกธนูออกไป ลูกธนูพุ่งทะลุแหวกอากาศไปยังเป้าหมายอย่างแม่นยำ และไปถูกดวงตาของเจ้าเสือร้ายพอดี เจ้าเสือร้ายร้องคำรามลั่น แล้วทรุดตัวลงกับพื้นนอนแน่นิ่งไป พรานศิลป์และพรานคงต่างโล่งอก พวกเขาสามารถจัดการกับเจ้าเสือโคร่งตัวนี้ลงได้แล้ว แต่เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้ศพของเสือโคร่งตัวนั้น ก็พบว่า มีรอยสักประหลาดอยู่ที่อกของมัน มันเป็นรูปสัญลักษณ์โบราณที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน นี่มันอะไรกันพรานคง อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของพวกมันก็ได้นะพรานศิลป์ ในขณะที่ทั้งสองกำลังสงสัยอยู่นั่นเอง ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง พวกเขาหันไปมอง แล้วก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นกลุ่มคนที่แต่งกายประหลาดกำลังเดินเข้ามาหา พวกเจ้าเป็นใครกัน พรานศิลป์ถามด้วยความตกใจ พรานศิลป์และพรานคง ต่างตกตะลึง เมื่อได้ยินคำพูดของกลุ่มคนที่แต่งกายประหลาดเหล่านั้น หัวใจของพวกเขาทั้งสองเต้นระรัว ด้วยความตกใจและโกรธแค้นเป็นอย่างมาก พวกเขา ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า ตาเฒ่าบุญล้อมจะเป็นคนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ พวกแกโกหก พรานศิลป์ตะโกนลั่น ตาเฒ่าบุญล้อมเขาเป็นคนดี พวกแกอย่ามาใส่ร้ายเขา อย่ามาหลอกพวกเราเสียให้ยาก หนึ่งในกลุ่มคนที่แต่งกายประหลาดหัวเราะเยาะ ตาเฒ่าบุญล้อม มันเป็นแค่หมอผีต้มตุน มันใช้เวทมนต์คาถาควบคุมเสือสมิง เพื่อทำตามแผนการชั่วร้ายของมันก็เท่านั้น แผนการชั่วร้ายอะไร มันต้องการที่จะยึดอำนาจในหมู่บ้านแห่งนี้ หนึ่งในกลุ่มคนที่แต่งกายประหลาดตอบออกมา มันจะใช้เสือสมิง สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้าน แล้วค่อยๆแทรกซึมเข้ามาควบคุมทุกอย่างภายในหมู่บ้าน พรานศิลป์และพรานคงต่างรู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่เคยคิดมาว่า คนที่พวกเขาเคารพนับถือ จะทรยศหักหลังพวกเขาได้ถึงเพียงนี้ เราต้องจับตัวตาเฒ่าบุญล้อมมาสอบถามความจริง ถ้ามันจริงอย่างที่พวกแกว่ามา ฉันกับพรานคงจะจัดการกับมันเอง พรานศิลป์กล่าวด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว บรรยากาศภายในหมู่บ้านดอนฟ้าผ่า เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เมื่อชาวบ้านทุกคน ได้ทราบความจริงว่า ตาเฒ่าบุญล้อมเป็นผู้บงการเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ พวกเขารู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมาก ที่ถูกคนใกล้ชิดทรยศหักหลัง พรานศิลป์และพรานคง พาผู้ใหญ่กร และกลุ่มคนที่แต่งกายประหลาด ไปยังบ้านของตาเฒ่าบุญล้อม เมื่อเปิดประตูเข้าไป พวกเขา ก็พบว่าตาเฒ่าบุญล้อมกำลังนั่งทำพิธีกรรมแปลกๆอะไรสักอย่าง อยู่ที่มุมหนึ่งของห้อง หยุดนะไอ้บุญล้อม พรานศิลป์ตะโกนลั่น ตาเฒ่าบุญล้อมหันมามอง ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น พวกแกคิดว่าจะทำอะไรฉันได้เหรอ ตาเฒ่าบุญล้อมหัวเราะด้วยความสะใจ แกต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำ กับชาวบ้านดอนฟ้าป่าทุกคน พลานคงกล่าวด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว ตาเฒ่าบุญล้อมหัวเราะเยาะเย้ย พวกแกคิดว่าจะจับฉันได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ มันไม่ง่ายไปหรอก ทันใดนั่นเอง ก็เกิดลมพายุพัดกระหน่ำภายในห้อง หนังสือเวทมนต์และเครื่องรางของขลังต่างๆ ปลิวว่อนไปทั่วห้อง ตาเฒ่าบุญล้อม เริ่มต้องบ่นคาถาเวทมนต์ออกมา อย่าให้มันหนีไปได้พรานศิลป์พรานคง ผู้ใหญ่ก้อนตะโกนลั่น ทุกคน พยายามเข้าไปจับตัวตาเฒ่าบุญล้อม มันใช้เวทมนต์สร้างกำแพงไฟขึ้นมา ขวางกั้นพวกพรานศิลป์ ไม่ให้เข้าไปจับตัวมันได้ง่ายๆ พวกแกไม่มีวัน จะจับฉันได้ง่ายหรอก ตาเฒ่าบุญล้อมหัวเราะลั่น จู่ๆ ฝนเทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก พร้อมกับเสียงฟ้าผ่าร้องคำราม ด้วยเวทมนต์คาถาของพรานศิลป์ ไฟมนตราของตาเฒ่าบุญล้อม ค่อยๆเลือนลาง และดับไปในที่สุด ท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำลงมาอย่างหนัก ตาเฒ่าบุญล้อมเห็นว่าสถานการณ์ไม่เป็นใจ จึงตัดสินใจใช้ไม้ตายสุดท้าย เสกควายธนูตัวใหญ่สีดำมะเมื่อม ดวงตาสีแดง ราวกับดวงไฟประหลาดออกมา ปรากฏตัวขึ้นจากควันไฟ มันพุ่งเข้าใส่กลุ่มของพรานศิลป์พรานคง และผู้ใหญ่ก้อนอย่างรวดเร็ว ทุกคนต่างพากันแตกตื่นหนีตายไปคนละทิศคนละทาง พรานศิลป์เห็นว่าสถานการณ์เลวร้ายลงทุกที จึงตัดสินใจใช้ไม้ตายสุดท้าย เขาหยิบปืนลูกซองที่บรรจุกระสุนอาคมขึ้นมาเล็งไปยังควายธนู แกต้องตาย พรานศิลป์ร้องตะโกน พรานศิลป์ลั่นไกปืนทันที ลูกกระสุนพุ่งแหวกอากาศไปยังควายธนูอย่างแม่นยำ และไปถูกกลางหน้าผากของมันพอดี ควายธนูร้องคำรามเสียงดังลั่น ก่อนจะทรุดตัวลงกับพื้นตายคาที่ และค่อยๆกลายเป็นหุ่นดินตามเดิม เมื่อเห็นว่าควายธนูตายลงแล้ว ตาเฒ่าบุญล้อมก็สิ้นฤทธิ์เขาพยายามจะหนี แกหนีไม่พ้นหรอก พรานคงกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ทันใดนั่นเอง หนึ่งในกลุ่มคนที่แต่งกายประหลาด ก็เดินเข้ามาหาตาเฒ่าบุญล้อม เขาถือบ่วงเส้นสีดำออกมา ถึงเวลาที่แกต้องไปรับโทษแล้วล่ะ ชายคนนั้น ยกบ่วงขึ้นมา แล้วเป่าคาถาปลุกเสก บ่วงนั้นส่องแสงสว่างวาบ และค่อยๆรัดรอบตัวของตาเฒ่าบุญล้อมแน่นขึ้นเรื่อยๆ ตาเฒ่าบุญล้อมพยายามดิ้นรนสุดชีวิต แต่ก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากบ่วงนั้นไปได้ พวกเรา จะพาแกไปลงโทษที่เมืองลับแล แล้วกลุ่มคนที่แต่งกายประหลาดเหล่านั้น ก็พาตาเฒ่าบุญล้อม หายไปในท่ามกลางสายฝน พวกเขาเดินเข้าไปในป่าลึก ซึ่งเป็นทางเข้าสู่เมืองลับแล ที่พวกเขาอาศัยอยู่นั่นเอง พรานศิลป์และพรานคง ต่างโล่งใจ ที่ตาเฒ่าบุญล้อมได้รับโทษที่เขาได้กระทำลงไป พวกเขากลับไปยังบ้านของผู้ใหญ่กร ผู้ใหญ่กรชื่นชมพรานศิลป์และพรานคงเป็นอย่างมาก ที่ช่วยเหลือหมู่บ้าน ให้รอดพ้นจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ หมู่บ้านดอนฟ้าผ่ากลับมาสงบสุขดังเดิม พรานศิลป์และพรานคง กลายเป็นวีรบุรุษของหมู่บ้าน พวกเขาได้รับการยกย่องจากชาวบ้านทุกคน และได้รับเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่ร่วมกัน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ